ในส่วนแรกนะคะก็จะเป็นในส่วนของการตั้งค่าช่วงเวลา break time นะคะ โดยขั้นตอนแรกให้มาที่ฟังก์ชัน attendance จากนั้นเลือก break time ค่ะ จากนั้นเลือกที่ add และกำหนดรายละเอียดต่างๆ ตามที่ต้องการได้เลยนะคะ เช่นชื่อ ช่วงเวลาพัก และตรง calculation type ให้เลือกเป็น auto deduct ค่ะ จากนั้นกด confirm เราก็จะได้ช่วงเวลาพักมาแบบนี้นะคะ และต่อไปก็จะเป็นในส่วนของการตั้งค่าตารางเวลานะคะ ให้มาเลือกตรง timetable จากนั้นเลือกที่ add normal timetable และกำหนดรายละเอียดต่างๆ ตามที่ต้องการได้เลยค่ะ เช่นชื่อ เวลาเข้าออกงาน หรือสามารถให้ check in late หรือ check out ออกก่อนเวลาได้กี่โมงนะคะ และหากมีการทำ OT ก็สามารถกำหนดได้ว่า ให้สามารถทำงานล่วงเวลาได้ไม่เกินกี่โมง หรือจะเปิดแบบข้ามวันก็ได้ค่ะ ได้สูงสุดคือ 3 วันนะคะ จากนั้นก็มาเลือกตรง Break Time Setting นะคะ และเลือกช่วงเวลาพักที่เราได้กำหนดเอาไว้ค่ะ และในส่วนของฟังก์ชัน Unscheduled Setting นะคะ ในส่วนของ Early In นะคะ จะเป็นส่วนของการกำหนดว่าหากเข้างานก่อนเวลากี่ชั่วโมงนะคะ ถึงจะกำหนดให้เป็น OT และในส่วนของ Late Out ค่ะ ก็จะเป็นการกำหนด OT ว่าหากทำงานล่วงเวลากี่ชั่วโมงนะคะ ถึงจะกำหนดเป็น OT ค่ะ และในส่วนของ OT Rule นะคะ ตัว Max OT ก็สามารถกำหนดได้ว่าให้เป็น OT ต่อวันไม่เกินกี่นาทีค่ะ และจะมีในส่วนของ OT หลายระดับนะคะ ก็จะสามารถตั้งค่าได้ที่ Overtime ค่ะ แต่หากไม่ได้มีการตั้งค่าตรงนี้นะคะ ก็ไม่จำเป็นต้องเปิดใช้ก็ได้ค่ะ และในส่วนของ Rule Setting นะคะ ก็จะเป็นการตั้งค่า Check In Check Out มาสาย หรือออกก่อนเวลางาน สามารถกำหนดรายละเอียดตามกฎของบริษัทได้เลยนะคะ จากนั้นก็กด Confirm ค่ะ และมาในส่วนของการตั้งค่าตารางเวลาแบบ Flexible Timetable นะคะ ในขั้นตอนแรกนะคะ ให้คลิกที่ Add Flexible Timetable ค่ะ จากนั้นก็กำหนดรายละเอียดต่างๆ ตามที่ต้องการ ในส่วนของตาราง Flexible Timetable นะคะ จุดเด่นคือไม่ได้กำหนดอย่างตายตัวว่าต้องเข้าออกงานกี่โมงนะคะ อย่างเช่น ต้องทำงานให้ครบ 480 นาที จึงจะนับเป็นเวลาการทำงาน 1 วันนะคะ และในส่วนของ Unscheduled Setting ก็ถือเป็นการกำหนดช่วงเวลา OT ค่ะ และในส่วนของ Overtime Rule นะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ เป็นการ fix เวลาสูงสุดที่นับเป็น OT แล้วก็จะมีการตั้งค่า OT หลายระดับด้วยค่ะ และ Rule Setting ก็คือการเปิดใช้งานรายละเอียดทั้งหมดที่เราได้กำหนดไปค่ะ จากนั้นก็กด Confirm ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นในส่วนของการตั้งค่ากะค่ะ โดยขั้นตอนแรกนะคะ ให้เลือกที่ฟังก์ชัน Shift จากนั้นเลือก Add และกำหนดชื่อกะการทำงานตามที่ต้องการนะคะ จากนั้นก็กำหนดตารางเวลาที่เราได้ทำการสร้างเอาไว้ และเลือกวันทำงาน และเมื่อกำหนดรายละเอียดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กด Confirm ค่ะ เมื่อได้กะการทำงานแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นการสร้างตารางการทำงานให้กับพนักงานนะคะ โดยมาที่ Schedule Assignment โดยตรงนี้จะแบ่งออกเป็นประเภทต่างๆนะคะ มี Department Schedule Group Schedule Employee Schedule และ Temporary Schedule ค่ะ อย่างเช่นหากต้องการสร้างเป็นแบบแผนกนะคะ ก็ให้คลิกที่ปุ่ม Add จากนั้นก็เลือกแผนกที่ต้องการ และเลือกเวลาทำงานให้แก่แผนกนั้นๆนะคะ ส่วนตัว Start Date ก็ให้เลือกเป็นวันที่เริ่มต้นทำงานว่าทำจนถึงวันที่เท่าไหร่นะคะ จากนั้นก็กด Confirm ค่ะ เราก็จะได้กะการทำงานของแผนกนั้นๆค่ะ ในส่วนของกะรูปแบบอื่นๆ ก็สามารถทำได้เหมือนกันเลยค่ะ